สวัสดีครับ พบกันใน Easy Review กับผมอาเธอร์ ตอนนี้นะครับผมเชื่อว่าคนหลายคนเนี่ยกำลังประสบปัญหาเหมือนกันเลยนะครับนั่นก็คือตอนนี้ราคาน้ำมันแพงมาก แพงจนใครหลาย ๆ คนตอนนี้นะครับไม่กล้าเติมน้ำมันเต็มถังเลย แต่ตอนนี้ผมมีตัวช่วยที่จะผ่าวิกฤตตัวนี้ไปได้นะครับนั่นก็คือเจ้า ORA Good Cat ห้าร้อย Ultra เป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่คนหลาย ๆ คนเนี่ยให้ความสนใจเยอะมาก แล้วแน่นอน Easy Review หยิบมารีวิวแบบนี้นะครับ มีข้อเสนอออกรถแบบไร้ทุกข้อกังวล และหมดห่วงเรื่องขายต่อ ถ้าเริ่มสนใจแล้วเราตามมาดูกันในคลิปกันครับ ORA Good Cat นะครับก็เป็นรถอีกคันหนึ่งนะครับที่คนไทยเนี่ยให้ความสนใจเยอะมากตั้งแต่ก่อนเปิดตัวเลย ต้องยอมรับนะครับว่าดีไซน์ที่เขาทำมาเนี่ยน่ารักมากและน่าใช้มาก แต่มีดราม่าเล็กน้อยตอนที่เปิดตัวมานะครับคนหลายคนเนี่ยมีความรู้สึกว่ารถเนี่ยสวยแค่ในรูป แล้วราคาเนี่ยสูงกว่าความคาดหวังของคนหลายๆคน วันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่ามันจริงหรือเปล่าแล้วรถคันนี้เหมาะกับใครสำหรับ Good Cat ตัวนี้ก็แบ่งออกมาเป็นทั้งหมด สาม รุ่นเลยนะครับโดยรุ่นเริ่มต้นเนี่ยจะเป็น Good Cat สี่ร้อย Tech ตัวกลางจะเป็นเจ้า สี่ร้อย Pro นะครับส่วนตัวท็อปเนี่ยจะเป็นคันนี้นั่นก็คือตัว ห้าร้อย Ultra ถ้าเราจะลงทุนกับรถ อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วคำนึงถึงการ save ของค่าน้ำมันนะครับผมคิดว่าเจ้า ORA Good Cat เนี่ยเป็นตัวเริ่มต้นที่ไม่เลวเลยทีเดียวส่วนขุมพลังเจ้า ORA Good Cat นะครับจะมีมอเตอร์ไฟฟ้าอยู่ทั้งหมด หนึ่ง ตัวนะครับเป็นแบบ Permanent Magnet Synchronized Motor ที่ให้กำลังเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสิบ นิวตันเมตร ขับเคลื่อนเนี่ยจะเป็นล้อหน้านะครับและจะส่งกำลังด้วยเกียร์ไฟฟ้า Electronic Shifter ที่ทำความเร็วสูงสุดได้เพียงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง สิ่งที่แตกต่างสำหรับรุ่น สี่ร้อย กับรุ่น ห้าร้อย นะครับจะเป็นเจ้าแบตเตอรี่นะครับโดยเจ้าแบตเตอรี่เนี่ยของตัว ห้าร้อย เนี่ยเขาเคลมไว้ว่าจะสามารถวิ่งได้ ห้าร้อย กิโลเมตรเลยสำหรับการชาร์จไฟฟ้านะครับสามารถรองรับได้ทั้งแบบ เอ ซี และแบบ ดี ซี ถ้าเป็นแบบชาร์จที่บ้านนะครับใช้ระบบ Wall Box เนี่ยจะชาร์จได้ประมาณ แปดถึงสิบ ชั่วโมงเนี่ยจะเต็มแบตเตอรี่เลย ส่วนถ้าเราใช้เป็นระบบ ดี ซี Fast Charge นะครับที่เป็นตู้ชาร์จที่เราเจอในพวกห้างสรรพสินค้านะครับจะชาร์จจาก ศูนย์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยภายในไม่เกิน หนึ่ง ชั่วโมงเลยนะครับก็ถือว่าชาร์จไฟฟ้าได้เร็วพอสมควรเลยครับสำหรับใครที่ซื้อเจ้า Good Cat นะครับ Great Wall Motor เนี่ยก็แถม Wall Box ให้เลยที่บ้านเลยนะครับส่วนใครที่อยากชาร์จเร็วๆนะครับทาง Great Wall Motor เนี่ยให้ไปชาร์จฟรีได้เลยที่ Dealership เลยนะครับจะเป็น Super Charging Station ครับถ้าดูดีไซน์ภาพลักษณ์โดยรวมนะครับต้องยอมรับเลยว่าดีไซน์เนี้ยผู้หญิงชอบเยอะมาก ถ้าพูดเรื่องขนาดนะครับรถคันนี้เนี่ยถ้ามองแต่รูปอาจจะมองไม่ออกนะครับผมอธิบายให้สั้นๆนะครับคือรถคันนี้เนี่ยใหญ่กว่า Toyota Yaris หรือ Jazz เนี่ยเล็กน้อย แต่ยังเล็กกว่ารถใน segment ที่เป็น compact suv พวก Honda เอช อาร์ วี ต้องบอกเลยนะครับว่า Great Wall Motor นะครับออกแบบรถคันนี้เนี่ยมาให้หน้าตาเนี่ยคล้ายๆกับแมวสมชื่อเลยดีไซน์เนี่ยเขาเรียกมันว่า retro futuristic นะครับซึ่งผมคิดว่าเขาทำอันนี้ออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีมากหนึ่งในไฮไลท์ของรถคันนี้แน่นอนนะครับก็จะเป็นไฟหน้านะครับที่ทำออกมาเป็นวงกลมคู่หน้า ไฟหน้าเนี่ยดีไซน์มาแบบคล้ายๆกับตาแมวนะครับจะมีความแหลมคม เล็กน้อย ไฟเนี่ยก็จะเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดแล้วนะครับ แล้วจะมี daytime running light แอล อี ดี ที่ติดตลอดเวลานะครับที่เป็นวงกลมหมดเลยนะครับ อันนี้เนี่ยเพิ่มเอกลักษณ์แล้วความน่ารักให้กับตัวรถ แค่นี้ไม่พอนะครับ ไฟเลี้ยวที่ใช้สำหรับรถคันนี้ถ้าสังเกตจะไม่มีตรงอื่นนะครับ จะอยู่ตรงไฟกลมๆตรงนี้เลยนะครับ พอเราเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยจะเป็นไฟเลี้ยวขึ้นเป็นวงกลมทั้งอันเลย ข้างหน้าตัวรถเนี่ยก็จะมีตราของเจ้าออร่าอยู่นะครับ เป็นตราที่เป็นเครื่องหมายตกใจนะครับ มีความน่ารักและเป็นลูกเล่นระดับหนึ่งของรถคันนี้ ถ้าเรามองตรงกระจังหน้านะครับ จะเห็นได้เลยว่าคันนี้เนี่ยไม่มีกระจังหน้า ค่อนข้างที่จะสวนกระแสกับรถสมัยนี้ที่พยายามจะทำกระจังหน้าเนี่ยออกมาใหญ่ๆนะครับเนี่ยเป็นเอกลักษณ์อีกคันหนึ่งของคันนี้นะครับที่คนใช้เนี่ยรู้สึกว่าเป็นเอกลักษณ์แล้วไม่เหมือนคนอื่นมาก และความพิเศษอีกระดับหนึ่งนะครับคือตรงข้างล่างสุดตรงนี้นะครับจะเป็นระบบ Active Air Intake นะครับที่พอขับรถเร็วถึงระดับหนึ่งนะครับจะมีระบบที่ปิดตรงนี้ให้นะครับช่วยระบายลมเนี่ยให้เข้าไปในใต้ท้องรถมากขึ้นครับเราตามมาดูตรงข้างๆตัวรถนะครับสิ่งแรกเลยที่สังเกตเนี่ยคือที่ชาร์จนะครับที่ชาร์จเนี่ยเรากดเข้าไปแล้วมันจะเด้งออกมานะครับพอเปิดออกมาเนี่ยจะมีรูชาร์จให้อยู่ทั้งหมดสองรูนะครับรูใหญ่ๆรูข้างบนนะครับจะเป็นที่ชาร์จแบบกระแสไฟฟ้าสลับนะครับหรือไฟ เอ ซี ตัวนี้เนี่ยเป็นไฟที่เป็นเหมือนไฟบ้านธรรมดานะครับชาร์จอันนี้อาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะครับแต่ที่เป็นไฟเร็วนะครับก็คือกระแสตรงเป็นไฟ ดี ซี ข้างล่างตรงนี้นะครับจะเป็นพวก charging station ที่เจอพวกตามห้างนะครับชาร์จอันนี้ค่อนข้างที่จะเร็วมากและก็ใช้งานสะดวกนะครับเรามาดูกันตรงที่ล้อที่ให้มาจากโรงงานนะครับล้อที่ให้มาจากโรงงานเนี่ยก็เป็นขอบอลลอยที่เป็นขอบ สิบแปด นิ้วเรียบร้อยแล้วนะครับถือว่าเป็นล้อที่ค่อนข้างที่จะใหญ่มากสำหรับรถที่ไซส์แบบนี้นะครับจริงๆแล้วสิ่งนี้ทำให้รถเนี่ยดูน่ารักมากขึ้นแค่นี้ไม่พอนะครับดีไซน์ที่เขาทำมานะครับก็เป็นดีไซน์ที่ออกแบบแบบ sport retro นะครับจะมีความคลาสสิกเล็กน้อยอ่ะเราตามมาดูกันตรงกระจกมองข้างนะครับกระจกมองข้างเขาก็ทำมาเป็นแบบ two tone ด้วยนะครับเพิ่มเอกลักษณ์ให้กับตัวรถและแถมเป็นพับเก็บไฟฟ้าหมดเลยนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือแน่นอนมีไฟเลี้ยวที่ขึ้นอยู่ตรงข้างๆนี้ด้วยครับตอนนี้เราก็มาดูท้ายของเจ้า ORA Good Cat นะครับข้างหลังเนี่ยเขาก็ออกแบบมาให้เป็นแบบ Hatchback ห้า ประตูที่มีมาให้เลยเรียบร้อยนะครับก็คือเป็นสปอยเลอร์หลังเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถและครีบฉลามที่อยู่ข้างบนจะสังเกตได้ว่าสีของสปอยเลอร์กับข้างหลังตัวรถเนี่ยจะเป็น two-tone หนึ่งในไฮไลท์ของรถคันนี้เนี่ยข้างหลังนะครับคือข้างหลังเนี่ยจะไม่มีไฟเบรกที่อยู่ตรงตัวรถเลยนะครับไฟเบรกเนี่ยจะเป็นเส้นยาวๆที่ติดอยู่ตรงกระจกตรงข้างบนตรงนี้แล้วแน่นอนนะครับข้างหลังเนี่ยก็จะมีออร่าที่สะกดออกมาให้เห็นแบบนี้ชัดๆเลยหนึ่งอย่างที่สังเกตหลายคนจะไม่เห็นนะครับคือใบปัดน้ำฝนข้างหลังนะครับหลายคนเนี่ยติเรื่องนี้เยอะมากนะครับเพราะว่าตอนที่ฝนตกเนี่ยมองออกมาค่อนข้างที่จะยากแต่เอาจริงๆผมคิดว่าเขาอะตั้งใจที่จะตัดออกเพื่อทำให้ดีไซน์เนี่ยสวยมากขึ้นก็เป็น sacrifice อย่างหนึ่งที่คุณต้องทำสำหรับดีไซน์รถที่สวยเปิดท้ายนะครับ ก็เป็นเปิดแบบโช้คปกตินะครับ ไม่ได้เป็นเปิดไฟฟ้า อันนี้ก็สำหรับรถล้านกว่าเนี่ยก็อาจจะต้องติเขาเล็กน้อย ไม่มีการกดปุ่มให้ปิดออโต้ ต้องยอมรับว่าข้างหลังเนี่ยพื้นที่ค่อนข้างที่จะเล็กนะครับ คือเขาเก็บงานมาค่อนข้างที่จะดีนะครับ เราลองเปิดดูโซนอะไหล่กันนะครับ โซนอะไหล่เนี่ยเขาไม่ได้ให้ยางอะไหล่มานะครับ จะเป็นชุดปะยางแล้วจะมี charger สำหรับที่บ้านนะครับ ที่เป็นหัวประมาณนี้นะครับ charger ตัวนี้เนี่ยสามารถเสียบชาร์จกับไฟบ้านได้ ทั่วไปเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะสะดวก แต่ถ้าเสียบแบบนี้ใช้ตัวนี้นะครับ ต้องยอมรับว่าไฟเนี่ยค่อนข้างที่จะต่ำ ใช้เวลาชาร์จเนี่ยนานมาก อีกอย่างหนึ่งที่แปลกมากสำหรับรถคันนี้นะครับ คือขอบท้ายนะครับมันขึ้นมานะครับทำให้พอยกของจากข้างล่างเนี่ยมันต้องยกสูงพอสมควร ก็ต้องขอติเขาเรื่องนี้ แต่พูดตรงๆ มันคงเป็นเรื่องดีไซน์ที่เขาอยากทำให้ท้ายเนี่ยมันสูงขึ้นมา ก็โดยรวมนะครับ ORA Good Cat ข้างนอกเนี่ยสวยใช้ได้นะครับ ผมอยากเข้าไปดูแล้วว่าข้างในเนี่ยจะเป็นยังไงเหมือนกับในรูปไหมตามมาดูกันครับ เข้ามาก็ค่อนข้างง่ายนะครับ ประตูเปิดกว้าง โอ้โห แว็บแรกที่เข้ามาเลยนะครับ สีหนัง two-tone เนี่ยสวยมาก สีที่เขาเลือกมานะครับ เป็นสีที่ไม่ธรรมดาเลย คือไม่มีทางหาสีแบบนี้ได้ในรถทั่วไปเอ้ยความรู้สึกแบบ special มาก เหมือนดึงออกมาจาก Instagram หรือว่า Pinterest เลย เบาะที่เขาใช้นะครับ ก็เป็นเบาะหนังแบบที่เป็นหนังสังเคราะห์นะครับ ซึ่งค่อนข้างจะปกติแล้วสำหรับรถสมัยนี้ พูดตรงๆนะครับ position การนั่งเนี่ยมีพื้นที่ที่เหลือค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ อันนี้คือขับคนขับมาเลยแบบนี้เลยนะครับ ก็มีพื้นที่เหลือเล็กน้อย ถือว่าใช้ได้สำหรับรถที่เป็นไซส์ประมาณนี้ Headroom นะครับ ก็มีถือว่าโอเคเลย การนั่งเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสบาย ต้องยอมรับว่าเบาะเนี่ยมันไม่ได้โอบตัวเรา ถ้านั่งไปทางไกลเนี่ยต้องยอมรับว่าผมว่าเมื่อยชัวร์นะครับ ถ้าดูเรื่องเบาะนะครับ ก็จะมีที่วางแขนนะครับ ที่เขาทำมาค่อนข้างจะดี เก็บงานมาดี มีที่วางแก้วสองที่ เบาะเนี่ยสามารถพับลงมาได้แบบ สี่สิบ หกสิบ เดี๋ยวผมลองพับดูนะครับ ค่อนข้างจะสะดวก ลองพับลงมานะครับ ก็เป็นแบบ สี่สิบ นะครับ พอพับแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะเรียบ แล้วก็ทะลุกับข้างหลังได้เลยนะครับ ใครที่จะต้องเอาของอะไรยาวๆไปนะครับ ยังไงก็ต้องพับเป็นแบบนี้ ใครที่เอาถุงก๊อฟไปนะครับ ก็ต้องพับแบบนี้ คอนโซลตรงกลางนะครับ ก็ต้องตีนิดนึง เพราะว่ารถราคาล้านกว่าบาทเนี่ย แต่ไม่มีแอร์หลังมาให้นะครับ อาจจะเป็นการประหยัดแบตเตอรี่อีกระดับหนึ่งสำหรับรถคันนี้ แต่ว่าที่ให้มาก็แน่นอนจะเป็น ยู เอส บี Charger นะครับ ที่ให้มาแค่จุดเดียว หนึ่งอย่างที่ดีนะครับ คือเพราะว่าเป็นรถไฟฟ้าเนี่ย มันจะไม่มี drive shaft ตรงกลาง ทำให้ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเรียบกับพื้นนะครับ คนที่นั่งตรงกลางเนี่ย เอาจริงๆค่อนข้างที่จะสะดวกนะครับ แล้วก็นั่งกลางได้จริง ไม่เหมือนรถรุ่นอื่นๆ เราตามมาดูกันตรงประตู ตรงประตูเนี่ย ต้องยอมรับว่าวัตถุดิบหลายๆอย่างที่เขาใช้นะครับ ก็เป็นพลาสติกหมดเกือบหมดเลยนะครับ แต่ว่าสีที่เขาทำมาก็โอเคแน่นอนเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ แต่ว่าโอเค ก็เป็นพลาสติก ความรู้สึกสำหรับรถล้านกว่าบาทเนี่ยอาจจะถูกนิดหน่อย แต่ว่าเขาทำดีไซน์และก็เก็บงานมาได้ค่อนข้างที่จะสวยเป็นเอกลักษณ์มาก อีกหนึ่งอย่างที่เป็นไฮไลท์สำหรับรถคันนี้นะครับก็คือ Sunroof ที่เขาให้มานะครับถือว่าค่อนข้างที่จะใหญ่เลยทีเดียว แล้วสามารถเปิดปิดแบบไฟฟ้าโดยสั่งงานรถได้กับเสียงนะครับคือค่อนข้างจะสะดวก ถามว่าร้อนไหมก็สำหรับวันนี้ก็ร้อนนิดหน่อยนะครับแต่ว่าแน่นอนถ้าเราขับปกติเนี่ยก็น่าจะปิดมันแล้วมันคงไม่ร้อน ตอนนี้แล้วก็เข้ามาอยู่ใน cockpit ของเจ้า ORA Good Cat ก่อนอื่นเลยพอเข้ามาเนี่ยหลายคนอาจจะงงนะครับว่าเฮ้ยมันสตาร์ทรถยังไงนะครับเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยไม่มีปุ่มสตาร์ทตรงไหนเลย แต่วิธีการสตาร์ทนะครับคิดง่ายๆ คือต้องเหยียบเบรกไปให้สุดนะครับปุ๊บสักพักหนึ่งแล้วรถเนี่ยจะติดขึ้นมา ระบบทุกอย่างจะขึ้นมาแอร์จะเปิดให้เลย แต่ถ้าจะปิดปิดเครื่องนะครับหรือปิดตัวรถเนี่ยจะต้องมีปุ่มกดนะครับเป็นปุ่มกดดับเครื่อง หลายคนถามว่าทำไมไม่เอาปุ่มดับเครื่องให้เป็นปุ่มสตาร์ทเลย ผมก็สงสัยเหมือนกันนะครับแต่โอเค คงเป็นลูกเล่นแบบหนึ่งที่เขาอยากฝังมาในตัวรถให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นรถ อี วี จริง ๆ มันไม่มีการติดเครื่องดับเครื่อง พอเข้ามานั่ง feeling แรกเลยนะครับ คือเบาะเนี่ยค่อนข้างที่จะนิ่มมาก แต่ความรู้สึกเนี่ยคือเบาะมันรู้สึกโล่งมาก คือมันไม่มันไม่โอบตัวเราเลย แต่รถคันนี้นะครับต้องบอกเลยว่า spoil คนขับพอสมควรเบาะคนขับนะครับเป็นแบบปรับไฟฟ้า หก ทิศทางเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่พอนะครับมี Memory Seat มาให้ถึง สาม ตำแหน่งเลย ดูภาพรวมคอนโซลนะครับ ต้องบอกเลยว่า โอ้โห ไอ้สี two-tone ที่เขาออกแบบมาเนี่ย เฮ้ย ค่อนข้างที่จะสวย Material ที่ใช้เนี่ยจะเป็นหนังสังเคราะห์ แล้วข้างล่างตรงนี้เนี่ยจะเป็นพลาสติกเกือบหมดเลย หนึ่งอย่างที่รู้สึกดีนะครับ คือไอช่องแอร์นี้ก็เขาทำยาวเลย ทั้งหมดเนี่ยมีจออยู่ประมาณ สิบเจ็ด นิ้วเลย ก็ค่อนข้างที่จะเตะตามาก ฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นจอประมาณ สิบ นิ้ว ที่จะแสดงผลของตัวรถต่างๆนะครับที่เราจะต้องมาบังคับหลาย ๆ อย่างที่กับตัวรถ แล้วแน่นอนจอเนี้ยแสดงผลที่เป็น Apple CarPlay และ on Android Auto ได้แล้ว หน้าปัดเนี่ยตรงนี้นะครับก็จะเป็นประมาณ เจ็ด นิ้วนะครับจะแสดงผลของเครื่องความเร็ว แล้วตัวรถต่างๆ พวงมาลัยนะครับเขาก็ทำมาไม่เหมือนคนอื่นนะครับเป็นพวงมาลัยแบบ สอง ก้านนะครับซึ่งหาค่อนข้างที่จะยากสำหรับรถสมัยนี้ ฝั่งซ้ายแน่นอนก็เป็น Control พวกมัลติมีเดียต่างๆนะครับแล้วฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นพวก Cruise Control ของตัวรถแล้วเป็นการแสดงผลตรงหน้าจอของข้างหน้า Material ที่เขาใช้เนี่ยเฮ้ยความรู้สึกใช้ได้นะครับเหมาะสมกับราคาของตัวรถนะครับคอนโซลตรงกลางเนี่ยก็มีปุ่มอยู่แค่เพียง ห้า ปุ่มนะครับไล่จากซ้ายไปขวานะครับก็จะเป็นพวกที่เปิดปิดแอร์นะครับอันนี้เป็น เอ ซี นะครับตรงนี้เนี่ยแน่นอนเป็นที่จอดรถฉุกเฉินนะครับแล้วตัวนี้เนี่ยเป็นพวกอ่า ที่ตัดหมอกข้างหน้าและข้างหลัง แต่ว่าฟังก์ชันอื่นๆ ถ้าเราอยาก control มันนะครับ เราจะต้องไป control ในหน้าจอเท่านั้น ใครหลายๆคนเนี่ย บางคนเนี่ยบ่นเรื่องนี้นะครับ ที่เฮ้ยจะปรับอุณหภูมิแอร์เพิ่มหรือลดความแรงของแอร์เนี่ย จะต้องไปกดในคอนโซล ตอนที่ขับรถแล้วต้องมานั่งกดหาเนี่ย เอาจริงๆมันมีความอันตรายถึงระดับหนึ่งนะครับ เพราะเราต้องมาคุมหามัน แต่อย่างน้อย Good Cat นะครับเขาอุตส่าห์แฝง ออปชันที่สามารถเรียกเจ้า ออร่าเพื่อที่จะได้สั่งการเปิดปิดแอร์หรือใช้ฟังก์ชันต่างๆ ด้วยเสียงของตัวเรา คนที่ใช้เนี่ยจะต้องทำความรู้จักกับฟังก์ชันนี้พอสมควรนะครับแล้วจะต้องอาจจะต้องฝึกพอสมควร อาจจะฝืนๆตอนแรกนิดหนึ่งครับคอนโซลตรงกลางเนี่ยต้องยอมรับว่าข้างล่างเนี่ยเขาดีไซน์มาแปลกๆนะครับคือเป็นดีไซน์ที่เว้าลงไปไม่เหมือนกับรถคันอื่นเลย อันนี้ทำให้รถเนี่ยค่อนข้างจะรู้สึกกว้างขวาง ที่มีมาให้เนี่ยก็จะเป็นพวกที่เสียบ ยู เอส บี ต่างๆนะครับเป็นสายที่ใช้ไว้เสียบสำหรับเอ่อ Android Auto และ Apple CarPlay ตรงนี้เนี่ยก็สามารถเป็น wireless charging ได้ด้วย แล้วมีที่เสียบแก้วเนี่ยสองตำแหน่งเลย ตรงกลางเนี่ยจะมี knob ที่ control นะครับการเข้าเกียร์ของตัวรถนะครับการเข้าเกียร์ของตัวรถเนี่ยมีแค่โหมด neutral โหมด drive และโหมด R นะครับจะต้องหมุนเพื่อเปลี่ยนเกียร์ แต่หมุนเนี่ยหมุนไปแล้วมันหมุนได้เรื่อยๆนะครับถึงแม้ถึงเกียร์แล้วนะครับอาจจะต้องทำความเข้าใจกับมันเล็กน้อยนะครับที่เราจะเข้าตัวเกียร์ตัว N เนี่ยเราจะต้องมองนะครับไม่สามารถใช้มือสัมผัสได้เบรกมือแล้วก็ auto brake hold อันนี้ตัวนี้ก็จะเป็นกุญแจของตัวรถนะครับดีไซน์มาค่อนข้างที่จะล้ำสมัยมีตราตกใจของ Ora มาให้เรียบร้อยแล้วด้วยครับก็จะมี wireless charging มาให้อีกหนึ่งตำแหน่งนะครับแล้วที่วางของเล็กน้อยที่วางแขนเนี่ยก็ทำมาแบบเล็กๆนะครับแต่ว่าดีไซน์เนี่ยสวยเก็บงานมาดี ถือว่าผมชอบเลยทีเดียวครับ อันนี้เปิดได้นะครับแล้วข้างในจะเก็บของได้เล็กน้อยนะครับแต่ว่า material ข้างในเนี่ยก็รู้สึกถูกนิดนึงเพราะเป็นพลาสติกเกือบหมดเลย ข้างบนเนี่ยที่มองข้างหลังนะครับก็จะเป็นแบบปกตินะครับไม่ได้ไม่ได้เป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์หรือมีกล้องมองหลัง ข้างบนเนี่ยที่ดีมากเขาให้มานะครับเป็นที่เสียบสาย ยู เอส บี คือที่ชาร์จสำหรับกล้องไฟฟ้าที่หลายคนเนี่ยชอบติดไว้ตรงหน้าตัวรถ อันนี้เนี่ย Ora ก็ เกรท วอลล์ มอเตอร์ เนี่ยคิดเผื่อมาให้เราเรียบร้อยแล้ว ที่ดีมากนะครับคือจะเป็นที่เปิดปิด ม่าน Sunroof นะครับที่เป็นแบบไฟฟ้า อีกอย่างหนึ่งคือแน่นอนมี Sunroof ตัวนี้เนี่ยสามารถเปิดได้ด้วยนะครับถ้ากดปุ่มเนี่ยจะเปิดให้อัตโนมัติ เปิดได้สองระดับเลย คือแค่ระบายอากาศ หรือเปิดสุดแบบให้เปิดมาเลยทำให้เราเนี่ยสามารถโผล่ออกไปนอกตัวรถได้เลย อีกอย่างที่ต้องขอขอบคุณเขามากนะครับ คือตัวนี้เนี่ยมีที่ใส่แว่นตามาให้ด้วย รถหลายรุ่นเนี่ยตัดออกไปหมดแล้ว แต่ผมบอกเลยผมชอบใช้ออปชันนี้มาก กล้องถอยหลังของรถคันนี้เขาเขาอัดออปชันมาได้ค่อนข้างที่จะดีมาก คือมันจะมีกล้องอ่ะที่ทำเป็นรอบคันเลย จอฝั่งซ้ายเนี่ยชัดมากนะครับ แล้วมีเส้นที่กะมาให้เราด้วยค่อนข้างที่จะดีมาก แค่นี้ไม่พอนะครับ ฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นกล้องแบบ bird's eye view เลย คือค่อนข้างจะใช้งานดีมาก จอดรถในที่แคบๆดี ระบบคันนี้เนี่ยมีระบบช่วยถอยจอดให้อัตโนมัติด้วยเหมือนกัน ที่จะทำงานพร้อมเซ็นเซอร์ที่อยู่รอบคัน หนึ่งอย่างที่เป็นไฮไลท์มากสำหรับกล้องที่มารอบคันเลยนะครับ คือเราสามารถเปลี่ยนมุมกล้องที่มองได้ ถ้าเราอยากดูมุมขวา เรากดฝั่งขวาเนี่ยกล้องจะเปลี่ยนให้เราเลย หรือเราจะเปลี่ยนไปกล้องหน้ารถเลย เฮ้ยใช้งานสะดวกมากนะครับ แล้วหมุนพวงมาลัยเนี่ยมันหมุนให้เราด้วย เกรท วอลล์ มอเตอร์ เนี่ยตั้งใจอัดมาให้เต็มคันตัวรถเลยครับ ดีไซน์มันเหมือนมีความผสมผสานความคลาสสิกเนาะ มันมี feeling เหมือน Volkswagen Beetle แล้วมี feeling เหมือนเจ้า Mini Cooper นิดหน่อย ก็ถือว่าโดยรวมเนี่ยใช้ได้ไม่เหมือนคนอื่น นะครับสมแล้วที่มีคนเนี่ยสนใจเยอะมาก ส่วนระบบความปลอดภัยเลยนะครับ ต้องบอกเลยว่ารถคันนี้เนี่ยให้มาแบบจัดเต็มมากๆนะครับให้มาเยอะจนแฟนค่ายรถใหญ่ๆนะครับยังแอบต้องอายกันเลยทีเดียวเลยนะครับ เพราะรถคันนี้เนี่ยมีทั้งระบบความควบคุมความเร็วอัตโนมัติแปรผัน โดยที่สามารถช่วยเข้าโค้งได้ด้วยแบบอัจฉริยะ ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติบนทางตรงและทางแยก ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินที่ความเร็วต่ำและระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติในความเร็วต่ำและยังมีระบบช่วยเลี่ยงการเข้าใกล้ของรถใหญ่จากด้านข้าง แถมคันนี้ยังมีกล้องรอบคันที่มาพร้อมระบบช่วยจอดแบบ สาม แบบให้อีกด้วย ฟังก์ชันเหล่านี้ถือว่าช่วยให้การขับขี่เนี่ยปลอดภัยมากขึ้น และเพิ่มความสะดวกความสบายเนี่ยให้กับรถคันนี้เนี่ยพอสมควรเลยครับ ตอนนี้เราก็นำเจ้า ORA Good Cat ออกมาพิสูจน์บนถนนจริงกันนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมใช้โหมดที่เปิดความปลอดภัยเนี่ยทุกระดับเลย มันช่วยบังคับรถเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมาก ถ้ามันเห็นว่าเราเริ่มทับเริ่มทับเลนแล้วนะครับ โอ้โห พวงมาลัยมันหักให้เลย และหักค่อนข้างที่จะพอสมควรไม่ใช่แบบแค่ยั้งๆไว้นะครับ คือมันตั้งใจแบบไปเลย feeling ในการขับขี่นะครับ ตอนนี้เราก็ใช้เป็นมันเป็นระบบคล้ายๆกับ One Pedal นะครับ คือไม่จำเป็นต้องเหยียบเบรกเนี่ย รถก็จะก็จะชะลอไปให้ตัวเองเลยนะครับ จะเป็นโหมดคล้ายๆกับเจ้า e-pedal ของ Nissan Kicks ก็คือการใช้งานเนี่ยสำหรับในเมืองเนี่ยค่อนข้างจะสะดวก แต่ว่าช่วงแรกถ้าใช้เนี่ยจะรู้สึกว่าเฮ้ยหัวทิ่มเยอะหน่อยนะครับ มันอาจจะต้องเรียนรู้กับระบบนี้นิดนึง ช่วงล่างของตัวรถเนี่ยอยู่ในระดับที่กลางๆนะครับ ไม่ได้แข็งมาก พวงมาลัยนะครับ ความรู้สึกพวงมาลัย พวงมาลัยแน่นอนมันรู้สึกแบบเบาๆนะครับ มันเป็นเหมือนเขาตั้งใจมาเป็นรถ อี วี ใช้งานสะดวกยิ่งสำหรับผู้หญิงด้วย ที่รู้สึกว่าแปลกๆเนี่ยคือขนาดของพวงมาลัยเนี่ยมันรู้สึกว่าวงมันวงมันใหญ่ คือก้านเนี่ยมันเล็กมาก แต่วงมันใหญ่มากสำหรับรถที่เป็นเป็นไซส์แบบนี้ พอเราเปิดไฟเลี้ยวนะครับ แล้วมีรถมาข้างๆนะครับ รถเนี่ยจะมีเสียงเตือนมาให้ทันทีเลย แน่นอนกล้องที่อยู่รอบคันเนี่ยจะช่วยทำงาน ช่วยให้เราเห็นมุมอับต่างๆของตัวรถเนี่ยได้อย่างชัดเจนมากขึ้น ตอนนี้เราขับอยู่ในโหมดที่เป็น normal mode นะครับ คันนี้เนี่ยมีโหมดทั้งหมด ห้า โหมดให้เราเลือกเลยนะครับ จะมีโหมด Eco และ Eco Plus รถก็จะเบรกมากขึ้นตอนที่เราไม่ได้เหยียบคันเร่งนะครับ แล้วพอเหยียบคันเร่งไปเนี่ยความรู้สึกอาจจะไม่ปื๊ดป๊าดเท่านะครับ แต่โอเคแน่นอนถ้าใช้โหมดแบบนี้เนี่ยโอ้โหคือช่วยประหยัดพลังงานได้พอสมควร อีกโหมดหนึ่งที่มีให้เลือกในคันนี้นะครับเป็นโหมดออโต้ โหมดจะแปรผันไปตามลักษณะการใช้รถของตัวเรา คือถ้าแบตเตอรี่ของเราเริ่มน้อยแล้วนะครับ โหมดมันก็จะเข้าออโต้เนี่ยเป็นเหมือน eco ให้อัตโนมัติเลย อยากขับแบบไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะครับ ใช้โหมดออโต้ไปก็ค่อนข้างจะสะดวกเหมือนกัน แต่ถ้าอยากสัมผัสความเป็น อี วี ของตัวรถจริงๆนะครับ จะต้องลองขับบนโหมดสปอร์ตดูนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมเพิ่งกดให้เข้าโหมดสปอร์ตนะครับ มันจะขึ้นมาตรงข้างหน้าจอหน้าปัดนะครับว่าเข้าโหมดสปอร์ตแล้ว เราลองเหยียบดูกันนะครับ เฮ้ย ก็ไม่ได้พุ่งมากนะ นี่ผมเหยียบสุดเลยนะ เอ้ย ก็ไม่ได้พุ่งมากแบบปูดปาดมากนะครับ เหมือนมันยังมีแบบความยั้งยั้งอยู่ คือถึงแม้อยู่ในโหมดสปอร์ตนะครับ แล้วเมื่อกี้นี่เหยียบเต็มเลย เต็มมิดเลยนะครับ เฮ้ย มันไม่ได้พุ่งมาก คงจะดีไซน์มาให้แบบเฮ้ยประหยัดไฟฟ้ามากกว่านะครับ มากกว่าการขับสนุกและการขับปื๊ดไปปื๊ดมา การตอบสนองของพวงมาลัยเนี่ยมันก็ยังก็โอเคอยู่ในระดับที่ปานกลางนะครับ ไม่ได้หน่วงมาก แต่ว่าก็โอเคไม่ได้แบบหักไปหักมาเหมือนสไตล์พวกแบบรถสปอร์ตที่แบบโหยตอบสนองดีมาก แต่ความรู้สึกตอนที่ เข้าโค้ง นะครับ สมรรถนะของตัวรถเนี่ยเอ้ยผมว่าใช้ได้นะครับ เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยแน่นอนเป็นรถ อี วี นะครับ มันจะมีแบตเตอรี่แพ็คที่ติดมากับตัวรถ คือจะทำให้ Center of Gravity ของตัวรถเนี่ยค่อนข้างที่จะต่ำ คือรถจะรู้สึกกับเกาะถนนพอสมควร แต่ว่าระบบความปลอดภัยที่อัดเข้ามาในตัวรถนะครับ ผมบอกเลยโหมันมันมันมีเยอะมาก รถเนี่ยจะทำการจับเลนที่อยู่ของเรานะครับ คือตรงหน้าปัดเนี่ยจะมีแสดงขึ้นมาเลยเป็นเส้นสีเหลือง เอ้ยเส้นสีเขียว สอง เส้นนะครับ ว่ามันจับเจอเส้นของเลนนะครับ ผมลองปล่อยพวงมาลัยนะครับ มันจะ control ให้เลยให้อยู่กลางเลนเลย เป็นรถที่ราคาล้านหนึ่งแต่ออปชั่นเนี่ยเขาอัดเข้ามาให้ค่อนข้างที่จะเยอะมาก เฮ้ยเสียงลมคือเราขับเมื่อกี้เนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะเฮ้ยเสียงลมก็ระดับปานกลางนะครับ คือเขาตั้งใจทำเก็บเก็บเสียงมาโอเคเลยนะครับ ผม impress นิดนึงนะครับ เสียงเนี่ยไม่ได้ดังมาก และแน่นอนเราอาจจะรู้สึกเงียบเพราะว่าเสียงเครื่องไม่มีตอนที่ขับดังๆ ความรู้สึกนี้แตกต่างกับ Honda เอช อาร์ วี มาก ที่โหพอขับมากกว่า ร้อย ร้อยยี่สิบ นะครับ โอ้โห เสียงเครื่องดังมาก feeling สำหรับรถคันนี้เนี่ยไม่เลย ความรู้สึกสบายๆนะครับ เหมือนลอยลอยอยู่บนอากาศ นะครับ ถือว่าใช้ได้ ถือว่าใช้ได้ แน่นอนนะครับ เป็นรถ อี วี นะครับ ก็หนีไม่พ้นอ่า range ของตัวรถนะครับ ทุกคนเนี่ยต้องพูดถึงว่า เฮ้ย แล้วรถเนี่ยมันขับได้ไกลขนาดไหนจริงๆ ตัวนี้เนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นตัว ห้าร้อย นะครับ คือเขาเคลมไว้ว่าควรที่จะขับได้ประมาณ ห้าร้อย กิโลนะครับ แต่ความจริงเนี่ยยังไงยังไงใช้งานนะครับ ไม่ถึง ห้าร้อย แน่นอน จะเป็นประมาณ สี่ร้อย กว่าๆนะครับ ซึ่งเอาจริงๆนะครับ เป็นระดับที่พอใช้ได้เลย คือถ้าเราจะใช้ในเมืองเนี่ย เฮ้ย มันโอเคเลย ผมว่า สี่ร้อย นี่สบายๆ แต่ขับไปต่างจังหวัดก็อาจจะได้แค่ใกล้กรุงเทพ สวัสดีออร่า
ฉันฟังอยู่
ปิดม่านบังแดด
โอเคค่ะ กำลังปิด
แหมขอเล่นหน่อย ตอนนี้เราอยู่ใน sport mode เรามา test กันว่า ศูนย์ถึงร้อย จะได้ขนาดไหนเชียว นะครับ ผมเหยียบมิดเลยนะครับ ไป ก็ติดเบาะนิดนึงนะฮะ มีความติดเบาะ โอ้โห ก็ ร้อย ถ้าดูภาพรวมของรถคันนี้นะครับ ผมต้องยอมรับว่ารถคันนี้เนี่ย ความคุ้มค่าเนี่ยมันมันพูดยาก คือถ้าเป็นรถคันเดียวเลย แล้วตั้งใจเก็บเงินมาซื้อรถคันเดียวสำหรับครอบครัวเนี่ย ผมว่ารถคันนี้จริงๆแล้วอาจจะยังไม่เหมาะมาก แต่ว่าผมว่ารถคันนี้เหมาะสำหรับคนที่แน่นอนไม่ได้มีรถคันเดียว อันนี้อาจจะเป็นรถเสริมที่มีในบ้าน เกือบจะเป็นเหมือนของเล่นนิดๆหน่อยๆเลย ที่เฮ้ยรู้สึกว่าอยากได้นะครับ ถามว่าราคาความคุ้มค่า มันสมกับล้านหนึ่งหรือเปล่า ไม่รู้ แต่ว่าสิ่งที่ได้เนี่ยคือความรู้สึกเนี่ยมันไม่เหมือนกับรถคันอื่นๆ แน่นอนนะครับ เข้ามามองตัวรถเนี่ยดูสี two-tone ที่เขาให้มา โอ้โห คือมันสวยมาก คือจะให้เทียบไปนั่งกับรถญี่ปุ่นที่แบบอุ้ยเข้ามาแล้วดำหมดเลย คุณอยากมองแบบนั้นหรือเปล่า หรือถ้าคุณอยากใช้รถในเมืองแล้วเฮ้ยทุกอย่างเนี่ยมันดูสวยๆ มันดูเป็น Pantone ไปหมด เฮ้ยคันนี้มันมันน่าสนใจนะนะครับ ถ้าเราต้องการความพอใจของตัวเองว่าเฮ้ยมองไปตาสวยเนี่ย เฮ้ยคันนี้อาจจะมีความคุ้มค่าเพิ่มขึ้นมาเลยทีเดียว คือลังเลมากเนาะหลายคน แต่ผมว่าคันนี้ต้องต้องลองมา test drive ดู แล้วผมบอกเลยว่าถ้าเป็นคันเดียวของคุณอาจจะไม่คุ้ม แต่ถ้าเป็นรถที่แบบมาเสริมนะครับ เฮ้ยมันเป็นของเล่นที่ที่น่าจับต้องมากแบบชอบมาก เอาล่ะครับ หลังจากไปลองรถกันมาแล้วนะครับ ผมก็บอกได้เลยนะครับว่าส่วนตัวเนี่ยรถคันนี้เป็นรถที่น่าใช้มาก แล้วเอาจริงๆเหมาะกับคนที่อยากใช้รถในเมืองเนี่ยพอสมควร ยิ่งถ้าเป็นคนที่ไม่ต้องการขับรถอะไรที่เร็วมากนะครับ แล้วไม่ได้กะที่จะขับรถคันนี้เนี่ยไปต่างจังหวัดเนี่ย รถคันนี้ค่อนข้างจะเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคนในเมือง ยิ่งถ้าคำนึงถึงเทคโนโลยีที่ เกรท วอลล์ มอเตอร์ เนี่ยอัดเข้ามาในรถคันนี้เนี่ยให้เราเยอะมากๆ จนแบรนด์ใหญ่ๆ พวกแบรนด์ญี่ปุ่นยังต้องเขินเลยทีเดียวนะครับ รถคันนี้ถือว่ามีความคุ้มค่าพอสมควร ต้องยอมรับเลยนะครับว่ารถคันนี้ที่หลายๆคนเนี่ยยังลังเลอยู่นะครับหลักๆแล้วเป็นเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นรถไฟฟ้าแล้วเป็นแบรนด์ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเลย หลายๆคนเนี่ยเป็นห่วงเรื่องการดูแลหลังการขายเรื่อง maintenance ต่างๆ เรื่องอะไรทั้งหมดนะครับแค่นี้ไม่พอหลายๆคนเนี่ยเป็นห่วงเรื่องราคาขายต่อของรถมือสองสำหรับรถคันนี้ด้วย แต่ผมขอบอกเลยนะครับ ถ้าออกรถกับ Eazycar ด้วยบริการ Car Subscription นะครับ หมดทุกความกังวลเรื่องเหล่านี้เลย Eazycar มีข้อเสนอดีๆมาให้ออกรถคันนี้โดยที่ไม่ต้องดาวน์ไม่มีดอกเบี้ย แถมค่าบริการเนี่ยรวมทุกค่าใช้จ่ายตลอดการใช้งานเลยนะครับ ผมย้ำอีกทีนึงนะครับ จ่ายค่าบริการเพียงแค่ราคานี้นะครับ รวมทุกค่าใช้จ่ายไม่ว่าจะเป็นค่าภาษีพรบประกันซ่อมหนักซ่อมเบาเปลี่ยนยางเปลี่ยนแบตเตอรี่ แล้วแถมเมื่อท้ายสัญญาสามารถตัดสินใจคืนรถให้กับ Eazycar ไปได้เลยครับ ถ้าอยากออกรถหล่อๆแบบไม่ต้องง้อ Finance นะครับ ติดต่อ Eazycar มาเลยในวันนี้นะครับ สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณ เกรท วอลล์ มอเตอร์ ที่เอื้อเฟื้อให้รถเรามารีวิวในวันนี้นะครับ แล้วขอขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบคลิป ผมฝากกดไลค์และ subscribe ส่วนใครที่อยากให้ผมรีวิวคันอื่นๆ ฝากคอมเมนต์ลงมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ